สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผม ไม่ได้ว่างอัดทำวิดีโอทำกับข้าวด้วยครับ วันนี้อัดตอนทำเสร็จแล้วนะครับผม สูตรเด็ดของเราตัวนี้ครับ น้ำจิ้มนะครับผมน้ำพริกนะครับผมสูตรภูไทยเลยครับผม กับปลานึ่งนะครับ ผักเยอะแยะนะครับผมมะแว้งนะครับมะแว้งนึ่งนะครับผมนึ่งพร้อมกับปลาเลยครับ กะหล่ำปีนะครับผมกะหล่ำปีนึ่งนะครับผม ดอกนะครับผมดอกกะหล่ำนึ่งนะครับผมหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ ดอกกระเจียวนะครับผมดอกกระเจียวนะครับแซ่บๆนะครับผมแล้วก็ผักกาดขาวนึ่งนิดหน่อยนะครับผม ปลานิลนึ่งครับวันนี้นะครับผม แซ่บๆเลยครับ อืม ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับผมเข้ากันมากๆเลยครับ น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดเดี๋ยว วิดีโอหน้านะครับ จะ ถ่ายวิดีโอเรื่องของการทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับผม หอมๆเลยครับพริกสดปลาร้านัวๆนะครับผม วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ปลานิลนึ่งครับแซ่บๆสวัสดีครับผม